สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะเข้าสู่ร้าน 4 King Luxury Car ของเรานะฮะวันนี้ฮะก็อีกเช่นเคยใกล้จะปีใหม่แล้วนะฮะเพื่อนๆแต่ละคนครับมีรถไปเที่ยวปีใหม่แล้วหรือยังวันนี้ฮะแน่นอนฮะรถตู้สไลด์นะฮะขนาดใหญ่แบบนี้ฮะแปลว่าวันนี้ครับเรากำลังจะไปแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ VVIP ของเราฮะนะฮะโอเคเตรียมตัวเลยครับเพื่อนๆอันนี้เจ้าชายกบสุดหล่อของเราครับเพื่อนๆนะฮะพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ฮะเรากำลังเตรียมตัวนะฮะส่งมอบเจ้าชายกบนะฮะให้กับลูกค้า VVIP ของเรานะครับปลายทางที่จังหวัดชลบุรีเช่นเดิมฮะคอนเซปต์ของร้านวันนี้ครับขอให้เพื่อนๆเลือกดูรถที่ร้านให้ชอบชอบแล้วฮะรายนี้ฮะอยู่ต่างจังหวัดเราฮะส่งทีม marketing ไปถึงบ้านไปถึงที่ออฟฟิศไปเซ็นปุ๊บรู้ผลเมื่อไหร่ฮะสไลด์ฮะส่งแบบนี้ถึงที่บ้านทุกเคสทุกรายเลยทีเดียวเรียกได้ว่าฮะในเรื่องของตัวดอกเบี้ย VIP มากๆนะฮะแล้วยอดจัดเนี่ยสามารถเนรมิตได้เลยฮะตามที่เพื่อนๆต้องการมานั่งคุยกันเพื่อนๆอย่าลืมนะตอนนี้เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วใกล้จะสิ้นปีเลยเพื่อนๆฮะดอกเบี้ยนะฮะเริ่มต้น 0% ยังเหลืออยู่นะยังเหลืออยู่เพื่อนๆนะยังไม่หมดปีอย่าเพิ่งถอดใจฮะเลือกรถสวยๆของร้านเราได้เลยโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ยังอยู่รวมไปถึงต้องการดาวน้อยที่สุดดาว0 บาทก็สามารถเข้ามานั่งพูดคุยกันได้หรืออยากจะผ่อนยาวๆสบายๆ84 งวดนะฮะมานั่งคุยกันได้ฮะทุกเงื่อนไขเลยทีเดียวเพื่อนๆมาดูฮะนี่ฮะกับเจ้าตัว Porsche Cayenne Coupe นะฮะ E-Hybrid นะฮะปี 2021 คันนี้เรียกว่าคุ้มค่ามากๆเพื่อนๆว่าเลขไมล์เนี่ยแค่เพียง 20,000 นิดๆนะฮะแต่ออปชั่นเนี่ยเรียกได้ว่าล้นตารางเลยดีกว่านะฮะใครที่ได้เป็นเจ้าของคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเพราะตอนนี้ฮะเพื่อนๆหลายๆคนฮะในช่วงนี้ฮะกำลังหาเจ้าตัว Cayenne ตัวนี้กันอยู่เยอะมากๆเลยทีเดียวที่สำคัญตอนนี้ทางร้านมีคู่แฝดของเขาด้วยนะครับเป็น Porsche Cayenne Coupe E-Hybrid เหมือนกันเลขไมล์พอๆกันประมาณ 20,000 นิดๆนะฮะเป็นปี 19 แต่ราคาถูกกว่าคันนี้ล้านหนึ่งออปชั่นไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะถ้ามีโอกาสครับเดี๋ยวจะมารีวิวนะฮะน้อง Porsche Cayenne ปี 19 เนี่ยให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเควันนี้ครับปลายทางนะฮะที่ชลบุรีนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้า VVIP ของเราที่ปลายทางชลบุรีกันครับ ปลายทางนะครับที่จังหวัดชลบุรีแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อเตรียมส่งมอบนะฮะเจ้าชายกบนะฮะให้กับลูกค้า VVIP ของเรานะสไลด์ลงได้เลยครับพี่นะฮะโอเคนะฮะนี่ฮะเจ้าชายกบนะฮะสุดหล่อเรียกได้ว่าฮะลูกค้านะครับ VVIP ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับที่เลือกซื้อนะฮะเจ้าตัว Porsche Cayenne E-Hybrid ปี 2021 ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าราคาเรียกว่าเป็นราคาที่ดีมากๆออปชันเนี่ยจัดเต็มจัดแน่นนะฮะเป็นตัว Porsche Cayenne ปี 21 แท้ๆนะฮะเรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาสุดๆเลยทีเดียวนะฮะสภาพฮะนิ่งเลยฮะสวยใสมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่งมอบไปพร้อมๆกันณตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับลูกค้าสุดสวยนะครับลูกค้า VVIP ของเรานะฮะที่จังหวัดชลบุรีแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรานะครับไปพูดคุยกับพี่อุ้มของเราเพิ่มเติมกันนิดนึงแต่ก่อนที่จะพูดคุยครับเดี๋ยวก่อนอื่นครับขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่อุ้มก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะฮะพี่อุ้มครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วก็ congratulation ด้วยเห็นว่าอันนี้เพิ่งซื้อบ้านใหม่ด้วยใช่ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากจะได้บ้านใหม่เพื่อนๆวันนี้ยังได้รถใหม่ด้วยเดี๋ยว detail เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันเพิ่มเติมกันโอเคพี่อุ้มถามนิดนึงสิทำไมพี่อุ้มถึงเลือกนะน้องเจ้าตัวน้อง Cayenne เนี่ยมาอยู่ด้วยในวันนี้ครับเพราะอะไรชอบอะไรใน
อืม
Cayenne ครับ
ก็ความหล่อค่ะก็คือที่หนึ่งเลยเจ้าชายก็คือเจ้าชาย <chuckles>
ครับ อือหือ นะ เจ้าชายก็คือเจ้าชายฮะแน่นอนฮะเจ้าชายจะเป็นอย่างอื่นไปสะไม่ได้เรียกได้ว่าวันแรกที่เห็นเนี่ยหลงรักเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะคันเดียวเลย
เนี่ย คันเดียวเลยหนึ่งเดียวในใจเท่านั้นนะฮะเรียกได้ว่าวันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการไม่ได้ตั้งใจอยากได้เจ้าชายด้วยซ้ำไป
ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เผอิญเดิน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 เฮ้ยสะดุดตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบเนี่ยฮะรักแรกพบมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคทีนี้นะฮะเลือกนะฮะเจ้าชายมาแล้วเรียบร้อยแล้วนิดนึงครับพี่อุ้มทำไมถึงให้ทางโฟคิงเนี่ยได้ดูแลแล้วก็มีโอกาสในการส่งมอบพี่อุ้มในวันนี้ครับเพราะอะไรฮะ
ค่ะ อืม อืมค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ท็อปแล้วก็พี่นิวมากๆเลยค่ะจาก
ครับ ครับผมยินดีครับ
การบริการตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย
ครับ
แนะนำต่อค่ะมีเพื่อนบอกเพื่อน
ยินดียินดียังไม่สุดท้ายเราดูแลยาวๆ
<chuckles> ได้ค่ะ
เราดูแลวันนี้คือ
หมายถึงซ่อม <laughs>
ไม่ฮะดูแลทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลังการขายที่ปรึกษาหรืออะไรก็ตามนะฮะโอเคนะเดี๋ยวทวนกันอีกนิดหนึ่งนะฮะอย่างพี่อุ้มเองนะครับเดิมเนี่ยไม่ตั้งใจที่จะซื้อรถนะครับบังเอิญนะมันเดินเดินช้อปปิ้งปรากฏว่ามาเจอเจ้าชายฮะเป็นเจ้าตัว
ค่ะ ค่ะ
Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe ปี 21 แท้ๆนะครับออปชั่นเต็มแล้วก็ราคาดีมากๆสภาพเนี่ยใสกริบแน่นอนเป็นใครฮะใครก็หลงรักเหมือนพี่อุ้มฮะพี่อุ้มหลงรักคันนี้ตั้งแต่แรกเห็นเลยมั่นใจนะเพื่อนๆครับคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้ใจซื้อรถนะมาเจอปุ๊บก็ต้องหลงรักเนี่ยตกหลุมรักเหมือนพี่อุ้มอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันโอเคทีนี้พี่อุ้มเองนะฮะเนี่ยมีการพูดคุยกับทีมงานกับทั้งท็อปทั้งนิวนะฮะให้ข้อมูลต่างๆรวมถึงการบริการตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะที่เรามีการพูดคุยกันนะครับก็ท้ายที่สุดแล้วก็ไว้วางใจนะครับให้โฟคิงได้ดูแลเช่นเดียวกันเหมือนกับเพื่อนๆนะวันนี้เพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถยุโรปไมล์น้อยนะครับไมล์แท้เนี่ยลองพูดคุยกันดูฮะทางร้านเนี่ยมีรถยุโรปสสวยๆสภาพเนี่ยไม่ได้ต่างจากรถใหม่มือหนึ่งคอยบริการเพื่อนๆอยู่รวมไปถึงฮะเรามีทีมงานมืออาชีพครับคอยให้คำปรึกษาทั้งก่อนการขายหลังการขายอย่างพี่อุ้มเองเช่นเดียวกันถูกไหมฮะตั้งแต่วันแรกที่เราคุยอันนี้ก็หลายเดือนเหมือนกันเนาะที่เรามีการพูดคุยกันปรึกษากันนะฮะท้ายที่สุดครับวันนี้ก็มีการส่งมอบนะฮะเจ้าตัว
ค่ะ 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 <chuckles>
Cayenne ของเราในคันนี้ครับอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วพี่อุ้มเพิ่งจะซื้อบ้านใหม่วันนี้ได้รถใหม่ด้วยก็ขอให้เจ้าชายนะฮะนำพาเรื่องทรัพย์สินเงินทองให้พี่อุ้มร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะฮะโอเคนะฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะฮะอยากได้รถยุโรปมือสองไมล์น้อยไมล์แท้ติดต่อโฟคิงเราได้เลยครับขอบคุณพี่อุ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ <chuckles> ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ